แล้วนะครับ วันนี้เมตตาคนละห่อสองห่อนะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะว่าวันนี้โรงงานดูแลค่าใช้จ่ายให้นะครับ วันนี้ขายเพื่อเอาไปจ่ายเงินเดือนด้วยนะ ตะกร้ามาแล้ว
ราคามายัง
มาแล้วนะครับ ราคามาแล้วด้วยนะ
อ่ะบูมมา
399เหลือ 333 นะลูกนะ ในทีวี 399 ค่าส่ง101ที่นี่ 333 ส่งฟรีนะครับ
โอ้โห
วันนี้เมตตากันคนละซองเลยนะ ไม่ได้ขายมา 2 ปีนะครับ ตั้งแต่มีปัญหาธุรกิจนะครับ วันนี้เดือนหน้าครบรอบ1 ปีที่พี่เป็นข่าว
โอ้โห
เจอวิกฤตชีวิตนะครับ
เป็นไงบ้างคะพี่แบบว่าดีขึ้นเยอะไหม
ก็ไลฟ์ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนทุกวัน
มีหนี้เยอะไหมคะพี่
เหลือประมาณ 500 ไปปลายๆล้านครับ จาก 881 ล้าน
จาก
ก็ทำงานใช้หนี้มา
300กว่าล้านแล้วพี่เก่งมากครับ
ทำหนี้มาทำงานมันใช้หนี้มา 3-4 ปีนะครับตรงนี้ก็จริง ๆ วันเนี้ยหนักสุดเลยเพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินเดือนเด็กมา 2-3 เดือนนะครับ วันนี้ทุกซองเนี่ยโรงงานเขาเข้ามาดูแลแล้วมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนฟื้นฟูกิจการนะ
อ่า
อะไรยายบูมเธอจะร้องไห้ใช่ไหมเธอกินไวน์กับฉันมาแล้วอ่ะ <laughs> อ้าวช่วยกันเธอวันนี้ขอเมตตาทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เจ้าภาพเนี่ยก็เป็นทางโรงงานนะครับ ดูแลให้เจนนี่กับพี่ยิวทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ช่วยกันนะทุกคนขอเมตตาทุกคนหน่อยนะเมื่อก่อนเคยเจอกันในทีวี 8 ปีนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีโอกาสได้ออกทีวีนะครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษมาฝาก
คือเดือนหนึ่งเนี่ยมัน 399 แล้วก็ทีวีเสียค่าส่งอีก101ซึ่งก็ on อยู่ซึ่งวันนี้ขอโทษทีวีด้วยนะครับ เพราะว่าโรงงานเข้ามาเอง
ครับ
คือหลังๆเนี่ยผมจะทำโปรพิเรนแบบซื้อ 3 แถม 8 อะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะ <laughs> คือต้องฝากบารมีทุกคนนะ วันนี้กดกันเลยคนละห่อนะครับ แล้ว TikTok เนี่ยเขาให้ส่งฟรีด้วย แล้วก็ส่วนลดเนี่ยโรงงานก็จัดการมาให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอกันเลยนะตะกร้ายังอยู่นะ
พี่เจชงให้ดูหน่อยได้ไหม
ชงได้เลยนี่ค่ะชงไปแล้วตะกี้นี่
อ๋อชง
ชงแล้วเป็นน้ำเปล่าใสเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยไม่เหม็นคาวด้วยนะครับ ชงใหม่ชงใหม่อีกทีหนึ่งใส่ซ้ำไป2ช้อนได้เลยเนอะอันนี้ชงแล้วเป็นน้ำเปล่าเลยนะครับ ไม่เหม็นคาวนะ คุณพ่อคุณแม่กินแล้ว
40,000 ออเดอร์ตอนนี้ออกไป 1,000 แล้วนะ
1,000 บ้านแล้วนะ ช่วยกันหน่อยนะจ๊ะวันนี้ช่วยกันคนละห่อสองห่อนะครับ กดไป3ห่อ5ห่อเลยก็ได้นะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครซื้อที่นี่นะครับ ถือว่าแก้เคล็ดแล้วกันนะ เอาหนี้มาทิ้งที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้นะ วันนี้ทุกคนกดกันได้เลย คนละ3ห่อ5ห่อช่วยกันหน่อยนะครับ วันนี้กดได้เลยคอลลาเจนนะ ถ้าไปซื้อในทีวี 399 นะครับ ใช่ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ เก็บไปทางไปอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้โรงงานเขาดูแลให้นะครับ วันนี้ขอคนละ1ห่อก่อน ตัวนี้กินได้ 1 เดือนนะครับ ไขมัน 0% น้ำตาล 0% นะครับ ตัวนี้เนี่ยกินแล้วจะไม่เจ็บข้อไม่เจ็บกระดูกเดินเหินสะดวกสิ้นปีนี้ขึ้นบันได108 ขั้นไหว้พระได้ทุกวัดเลยนะครับ วันนี้ขอคนละห่อจ้ะแม่พ่อพ่อจ๋าแม่แม่จ๋าวันนี้ช่วยกันหน่อยนะอย่าพึ่งท้อนะ อย่าพึ่งท้อแค่เธอเดินต่อคอลลาจิคนละห่อได้ไหม มาเร็วคนละ1ห่อนะลูกนะ วันนี้ช่วยกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นี่วันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่เชียร์กันหมดเลย พี่แม่ก็ยังอยู่นะ ขอบคุณปังมากด้วยนะครับ วันนี้กดกันหน่อยจ้ะวันนี้กดกันหน่อยคนละ1ห่อนะครับ
3,000 แล้วค่ะ
3,000 บ้านแล้วนะครับ
โอ้ 3,000 แล้วจ้า
ไปอีกไป อีกขอทุกคนช่วยรวมพลังกันหน่อยตัวนี้เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับ
ไปจ้า เร็วจ้า
ค่ะ
เพียวๆเลยไม่มีน้ำตาลกินน้ำเปล่าแก้วแรกทุกวันนะครับเดินเหินสะดวกขึ้นแก่ตัวไปอุ้มลูกอุ้มหลานได้นะครับตัวนี้นะฮะกินกับน้ำเปล่าแบบนี้นะชงก่อนอาหารนะครับน้ำเปล่าแก้วแรกของวันนะช่วยคนละห่อนะครับวันนี้ใครรอมานะครับจริงๆวันนี้เนี่ยพี่มาตั้งแต่6
ค่ะพ่อ ค่ะ
โมงเลยนะตามพี่แม่มานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเจ้าที่ด้วยนะครับให้เข้าบ้านนะครับวันนี้พี่ว่าเจ้าที่เลยนะนี่เราจะบอกทุกคนว่าวันนี้ก็ไม่ได้ลูกพี่5 คนใช่ไหมพี่ก็กอดล่ำลาเลยแล้วก็ขอให้ลูกๆอ่ะว่าวันนี้ให้ได้เข้าไลฟ์นี่ดูสิดูลูกฉันขอพรที่บ้านขอให้พ่อได้เข้าไลฟ์
เอ็นดูอ่ะ เอ็นดูอ่ะ
ขอให้พ่อได้เข้าไลฟ์นี่ดูสิวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ยิวพี่เจนนี่นะครับ
น่ารัก
โอ้น่ารักมากลูก
เผื่อได้ช่
ตอนนี้ 5,000 บ้านแล้วค่ะ
วยบริษัท เอ้ย 5,000 บ้านแล้ว
เย้ 5,000แล้วทุกคนเร็ว
ไปอีกไปอีกทุกคน
อีกตัวนะคะพี่เชนขายคู่เลยอีก
มีคนถามว่าหนึ่งถุง
ได้
ตัว
ชงได้กี่ครั้ง
เลยอ่ะอีกตัวหนึ่ง
อีกเลย อีกเลย
ทำราคาให้แล้วนะครับ
ขึ้นเลยคู่หนึ่ง
เป็นเซรั่มที่พ่อพ่อแม่แม่รู้จักอยู่แล้วนะตัวนี้เนี่ยทาแล้วหน้าไม่เหี่ยวนะครับ
ตัวนี้โหดครับตัวนี้
ใช่เนี่ยใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับตัวนี้เป็นไข่ปลาคาเวียร์สีดำผสมทองคำ 24K นะครับเนี่ยมันจะเป็นทองอย่างนี้ปกติตอนนี้เนี่ยคือ2ขวดเนี่ยมันจะ398นะเพราะว่าตอนนี้ทำได้แค่199 บาทนะครับต่อขวดนะวันนี้2ขวด398แต่ว่าลดให้แล้วใช่ไหมลดให้แล้วนะครับ ลดอีกใช่ไหมทำตะกร้าได้ไหมลูกลดอีก100เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอตะกร้านี้ยังไม่ลดนะครับ
ลดอีกเหรอครับ
ลดอีก100เฉพาะที่นี่เลย
อืมขอบคุณมากครับพี่
อันนี้โรงงานก็ดูแลให้นะฮะให้พี่ยิวเลยจะได้แบบ
อันนี้ 2 ขวดตอนนี้ขึ้น399ได้ก็ถูกมากเลยนะครับพี่
ใช่แล้วมันขวดละ100 ml ตัวนี้ขวดละ100 ml ราคามาไหมลูกมาไหม
ตอนนี้ขึ้น299
299แล้วใช่ไหมครับ
299กดได้เลยไหมคะ
ได้เลยนี่นะเธอ
299กดเลยค่ะ
กดเลยนะจ๊ะเธอ
ผมขออนุญาตทานได้ไหม
ได้เลยครับขอบพระคุณนะครับตัวนี้ทาก่อนนอนทุกวันนะตีนคงตีนกาประหยัดค่าโบท็อกนะครับทาทั้งหน้าได้เลยตัวนี้แพ้ง่ายใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าแพ้อามาโดคืนเงินให้ด้วยโรงงานจ่ายให้เองนะครับวันนี้ใครเคยซื้อในทีวีมา
โอ้เนื้อเข้มข้นมากเลยครับพี่เซรั่มครับเนื้อเข้มข้นมากเลย
ดีไหม นี่แหละ น่ะมันต้องอย่างนี้แหละ
ดีครับดีดี
นะครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ช่วยกันหน่อยนะทุกคนนะใครที่หาซื้อในทีวีไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ไป on ทีวีนะครับกดกันได้เลยจริงๆตอนนี้ในทีวีมันจะเป็น3ขวด
ครับ
599ค่าส่งอีก100มันจะตกขวดละ199นะครับ2ขวดก็498แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเหลือแค่299เลยนะครับช่วยกันหน่อยนะวันนี้โรงงานเป็นเจ้าภาพนะครับค่าตัวพี่เจนนี่ให้หมดเลยนะวันนี้ช่วยกันนะครับคนละ 2-3 บิลเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอเมตตาทุกคนด้วยนะใครอุดหนุนมานะครับขอให้กลับไปแสนเท่าหมื่นเท่านะครับขอให้ชีวิตนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสินนะเอาหนี้สินมาทิ้งไว้ที่ผมเดี๋ยวผมใช้ให้นะครับนะอีกนิดเดียวเท่านั้นทุกคนช่วยกันนะครับ
ทุกคนกดเร็ว
ค่ะแล้วตั้งโชว์สองตัวเลยเลย
ทุกคนกดได้เลย 2 ขวดนะ
2 ขวดเลยอ๋อ 2ตัวเลยได้จ้ะนี่
อันนี้สารสกัดแพงหมดเลยนะครับคาเวียร์แล้วก็ทองคำอีกทุกคน
ใช่
2ขวด 299นะ
ดูครับเซรั่มเนื้อ
นี่เลยเป็นไข่ปลาคาเวียร์
ช่วยกดแล้วพี่เจน 5 เซ
ช่วยเรื่องริ้วรอยอะไรเงี้ยสำหรับคน
นี่นะ ใช่ตัวนี้ต้านพวกริ้วรอยรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับตีนกงตีนกานะเธอ2
ที่แบบ
ขวดนะโอ้ยเธอฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะมือสั่นไปหมดแล้ว
ห้ามดูห้ามดูพี่
ฉันขายของมา12 ปีไม่ตื่นเต้นเท่าวันนี้เลยฮะจะเป็นลมเธอขาชาหมดแล้วไม่เป็นไรฉันเหลือเวลาอีก4 นาทีกว่าเมื่อก่อน7 นาทีกั้นหายใจได้ตอนนี้กูจะตายแล้วมาเร็วลูกเธอ2 ขวด2 ขวด398 ทุกคน
2ขวด 398ครับ
ใช่ทุกคนซื้ออยู่ในทีวีขวดละ199เธอไปดูได้แล้วเธอต้องเสียค่าส่งอีก100 เพราะว่าครับ
พี่เชนครับตอนนี้ 2ขวดเหลือ 299
เหลือ 299ใช่ถล่มไปได้เลยแม่วันนี้ขอเลยนะ
ราคามาแล้วครับ
ขอคนละ5 เซต10 เซตเลยนะครับวันนี้กดกันเลยนะคนละ5
อุ้ย
เซตเลยนะครับวันนี้ถือว่านี่เลยเธอดูนะเธอฉันจะทาให้ดู
ห้ามมอง
ฉันจะทาให้ดูนี่1 2 3เธอตัวนี้นะครับอยากให้ทุกคนกดมากๆเลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว ยอดไหลยอดไหล
พี่เชนยอดปังมากครับยอดปังมากตอนนี้
2 ขวด ดีใช่ไหม
ปังมากปังมากปังมาก
ไปเลยเธอ วันนี้ขอ 120 มาเร็ว
ขายเลยครับพี่ขายเลยขายเลยขายเลย
มาเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวกูทายันไข่เลยมาเร็ว
ขายเลยขายเลย
เธอ2 ขวดเร็ว2 ขวด2 ขวด 5,000 แล้วนะ
ปังมากพี่แล้วไปเลยไปเลยขายเลยไปอีก3 นาทีอีก3นาที
เธ อเร็ว มาเร็วนี่นะ กูจะร้องไห้แล้ว
ปังมากพี่
กดก่อนโอ้กูคิดอะไรไม่ออกแล้วเพื่อลูกเธอนี่คือโตครับ โอ้ยตายแล้ว40,000 บ้านมาเร็วคนละ2 ขวดเธอ
เจนนะ
ตัวนี้กัน
พี่เจน เซรั่มทองคำ
เร็ว
เจน
กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกดเถอะวันนี้ขอไหว้แล้ว
หนูขอเถอะ
เอา มาเร็วลูก
ไม่ต้องซื้อซุปเปอร์ยู
ทาเลย
พี่เจนเลย
ทาเลยกูทาหมดเลยเลยทาหมดเลย
ตอนนี้ช่วยพี่เจนเต็มที่เลย
ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยทุกคนคนละขวดคนละ5
นะทุกคนเซรั่มทองคำ
เซตกราบแล้วนะวันนี้นะ เร็ว ช่วยกันทาช่วยกันทาเร็วเธอ2 ขวดขอคนละ5 เซตเร็วมาเร็วกำลังใจ จากใครเนาะขอเป็นทานให้ฉันได้ไหมช่วยกันหน่อยนะ
กดเร็วกดเร็ว พี่เจนทาได้อีกทาได้อีกเร็ว
ทาได้อีกกูทาทั้งขวดเลยกูทาทั้งขวดเลยมาเร็ว
มาแล้วพี่ตะกร้ามาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว299เร็วมือกูสั่นไปหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว ผม
มาเร็ว
มาดิ
มาอีบูมมาเร็ว
กดเลยกด
ผมมาดิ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 
บูม บูม
เอาหน้ามาเอาหน้ามาเอาหน้ามา
มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว บูม
เอา
เฮ้ยทาแล้วหน้าใสเธอ
เทไม่ออกเทไม่ออก
ช่วยกันหน่อยเร็วมาเร็วโอ้ยเป็นบุญกุศลของข้าพเจ้ามาเร็ว
ยอดไหล
มาเร็ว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 เธอ40,000 บ้าน
งานค่ะงาน
40,000 บ้านเร็ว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 40,000 บ้านเธอช่วยกันหน่อยเซรั่ม
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทุกคนเป็นเซรั่มทองคำถ้าคุณอยากรู้ว่าด้านในมีทองจริงหรือเปล่าคุณต้องกดนะทุกคนกดให้เขาหน่อยนะ
ใช่ ใช่ เห ลือเวลากี่นาทีวะเนี่ยโอ้ยอีก 2 นาทีเธอ
ช่วยเขาหน่อยนะ
ขอคนละใครกดแล้วกดอีกใครมีที่บ้านแล้ว10
นะ
ขวด คนละเธอเหลืออีก2 นาทีเธอคนละ2 เซตคนละ2 เซตคนละ2 เซตเร็วเร็ว
รักพี่เจนรักพี่เจนรักพี่เจน
กดเลย กดเลย
รักพี่เจน
กดเลย เอ้ย ช่วยหน่อยแล้วนะขอ2 ขวดเลยเธอพรุ่งนี้เช้าเจอในทีวีขวดละ199เลยนะ2 ขวด398เลยนะ
กดนะ
เธอวันนี้กดก่อนนะ
กดนะกดนะ
ฉันขอละฉันขอละเร็วเร็ว ไปอีก
ยอดมาไหมอะ
ไปอีก
ยอดมาไหม
ไปอีก
พี่เจนนะ
ไปอีก2 ขวด2 ขวด299ช่วยหน่อยถือว่าแม่ตา มาเร็วเธออีก2 ขวดทาแล้วหน้าไม่เหี่ยวเธอทาก่อนนอนทาก่อนนอนถ้าแพ้คืนเงินแพ้คืนเงินวันนี้ไม่ต้องห่วงฉันโรงงานดูแลเจนนี่หมด
หน้าหนูไม่แพ้เลย
เร็วเธอ
ใช้ช้างใจอะ
กดหน่อย วันนี้ขอเมตตาพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยนะครับกราบเลยนะครับวันนี้กราบแบบเบญจาคประดิษฐ์เลยนะครับมาเร็วลูกกดกดกดมาเฮ้ยกูเหลือเวลากี่นาทีนะ1 นาทีใช่ไหมสมมุติกูอยู่ในทีวีเทป5 4 3 2ทุกคนนี่คือโกคาเวคอนเซนเตเซรั่มนะครับตัวนี้ไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะครับผสมทองคำ24 K นะครับทาก่อนนอนทุกวันนะครับหน้าไม่เหี่ยวนะครับตัวนี้นะครับลดรอยริ้วเลือนนะครับโบทองไม่ต้องทานะครับตัวนี้ทาเลยครับใครแพ้คืนเงินนะครับตัวนี้2 ขวดนะครับใช้ได้10 เดือนขวดละ100 ml ขวดละ100 ml ขวดละ100 ml กดใจกันไปกดใจกันเลยเร็วเร็ว2 ขวด2 ขวดเอ้ยเอ้ยกดใจกันกดใจกันเลยกดใจกันเลยเร็วเร็วเร็วมันทาได้เธอมันทาได้ทั้งตัวเธอมันทาได้ทั้งตัวเธอมันทาได้หมด มันทาได้หมดเลยเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วเธอกดเร็วเร็วขอละกูขอละ มาเร็วทาได้ทั้งตัวเลยทาได้หมดเลยทาเลยทาเลยทาเลยเอ้ย2 ขวด2 ขวด299ไหวแล้วก็เธอ โอ้ยอย่าท้าพระกวาโยโซพระกวากด มาเร็ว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 เร็วกดใจกันเร็วลูก2 ขวดพรุ่งนี้เช้าเจอเลยนะขออนุญาตนะไทยรัฐนะครับ399แน่นอนนะครับ599แน่นอน3 ขวดนะค่าส่งอีก100นะแต่วันนี้ครับเหลือขวดหนึ่งไม่ถึง150 บาท
นี่ครับสองขวดเลยนะครับสองขวดเลยสองขวดสองขวด
เร็วเร็ว 2 ขวดเลยแม่ 2 ขวดเลยแม่กดจ่ายเงินเลยกดจ่ายเงินเลยกดจ่ายเงินเลยเฮ้ยกูเหลือเวลา30 วิไหมทุกคนนี่คือพวกเขาเวียคอนเสิร์ตเซรั่มนะครับตัวนี้ทาก่อนนอนทุกวันนะครับตัวนี้ไข่ปลาคาเวียร์สีดำผสมทองคำที่20เชียร์จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับตัวนี้2 ขวดนะครับทาได้10 เดือนนะครับทาก่อนนอนทุกวันนะครับ2 ขวดครับปกติครับ398ครับวันนี้เหลือแค่299ครับกดครับกดครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย หยุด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 ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังก็แล้วก็แล้วก็แล้ว2 ขวดแล้ว2 ขวด299ก็แล้วก็แล้วกดใจกันได้เลยเอ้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 ยมาเร็วเร็วเร็วคอนิจิก็ได้
กดอีกนิดนึงค่ะทุกคนกดอีกนิดนึงค่ะ
อีก44 วิ44 วิกูก็มีค่านะมาเร็วทุกคนเทป5 4 3 2 สวัสดีครับผมเชนธนาไตรฉันนะครับวันนี้นะครับมาเสนอคอลลาจิคอลลาเจนนะครับปกติ1
กั้นหายใจไป
เดือน399นะครับชงแล้วใสไม่สีไม่มีน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็ได้ปากแก้วแรกของวันนะครับตัวทุกคนจะไม่ปวดเมื่อยนะครับเดินเหินสะดวกอุ้มลูกอุ้มหลานนะครับ1ห่อกินได้1 เดือนครับ399พรุ่งนี้เช้าครับตอนนี้ชนเลยครับเหลือแค่333 บาทกดจ่ายเงินได้เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กดเลย
299 2 ขวด 299 เร็วๆจะหมดแล้ว
ไปเร็ว 2ขวด 299 2ขวด 299 เร็วเซรั่มเซ
อย่าดูเฉยๆอย่าดูเฉย
รั่มใครกดไปนะขอให้ร่ำขอรวยใครกดไปขอให้สวยพันปีตะลึงตึงตึงขอให้ผัวรักผัวหลงเดินไปคนก็เหลียวมอง2ขวดตัวนี้ทาก่อนนอนทุกวันหน้าไม่เหี่ยวหน้าไม่ย่นหน้าตึงตัวนี้แพ้คืนเงิน2ขวดนะเจ้านาย กดจ่ายเงินในหัวข้ามในหัวในหัวหวังว่านะกดเลยในหัวเร็วเร็วเฝ้าเฝ้าแคบแคบแคบขจายว้อยว้อยแคบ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 ขจายว้อยว้อยเฝ้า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 ในหัวกดนะในหัวนะ2วิสุดท้ายไปเร็ว2ขวดเลือกแข299 บาทขอบคุณจ้า
ทุกวินาทีมีค่า
กดเลยกดจ่ายเงินได้เลยเร็วไปมาเร็วเธอ2ขวด2ขวดเร็ว299กดเธอดวงใจกดได้ฟังเพลง
พี่หนักกว่ามดนวัดอีก
เอากดแล้วกดแล้ว 10 9
กดแล้ว 2ขวดเร็วเธอ2ขวด10วิสุดท้ายเธอกดหน่อยเร็วใครกดไปขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้แฟนสวยขอให้แฟนหล่อไปเร็ววันนี้นะครับกดกันเลยนะเธอนะไปเร็ววันนี้2ขวดครับใช้ได้10 เดือนเลยพรุ่งนี้เช้าตื่นมานะเธอเจอแน่นอนขวด199 2ขวด398กดจ่ายเงินตอนนี้เหลือแค่299 บาทกดเธอ
อย่าหยุดอย่าหยุด
อ๋อกด5 4 3 2สวัสดีครับผมเชนธนาไตรฉัตรนะครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับวันนี้ยินดีกับทุกคนนะครับที่เปิดมาเจอนะครับวันนี้2ขวดนะครับใช้ได้10 เดือนนะครับปกติขวด199นะครับ2ขวด398ครับวันนี้2ขวดเหลือ299จะส่งฟรีกดจ่ายเงินได้เลยแม่ฉันต้องได้ใช้เซรั่มแม่ฉันต้องได้ใช้เซรั่มกดจ่ายเงินได้เลยทุกคนนี่ขวดใหญ่เลยนะนี่ขวดใหญ่
กดไม่ทันนอนไม่หลับ สองขวดสองขวดเร็ว
ฉัน
ขวดใหญ่เลยนะสองขวดเลยนะสองขวดเลยนะ
นี่ ทุกคนนี่เรื่องจริงเลยนะนี่เชนวิลเลียมนะขวดใหญ่ขวดใหญ่เลยขวดใหญ่บักคักเลยบังจนมิดซีรีส์หำใหญ่เลยไปเร็ววันนี้1ขวดนะครับ100 ml ขวดละ199 2ขวด298วันนี้กด398เหลือ299 บาทกดจ่ายเงินได้เลยจ้ะแม
อย่าห่ยุดอย่าหยุดนี่ทุกเวลามีค่า
ไปเร็วกดเธอดวงใจก็ได้ฟังเพลงดีกว่าเธอเร็วเร็วเร็ว2ขวดมีฮาลาด้วยนะนี่วันนี้นะครับ2ขวดนะเธอกดไปเร็วลูก398นะครับเหลือ299ทาก่อนนอนทุกวันนะเธอน่าจะเด้งเต่งตึงเลยเร็วแม่วันนี้กราบละขอเมตตาหน่อยนะถือว่าทำบุญก็ได้ครับ
คนดู 300,000 กว่าแล้ว พี่ ตอนที่พี่นั่งตรงนั้นพี่นิ่งมากเลย
ใช่ พี่ว่าเจ้าที่น่าจะเข้าพี่อะนะวันนี้ขอเมตตาถือว่าทำบุญทำทานก็ได้ถ้าวัดชื่ออามาโดวันนี้ถือว่าเปลี่ยนกระเบื้องวัดนะครับวันนี้กราบเมตตาพ่อแม่นะน้องสู้มา11
เครียดมาก
เดือนแล้วน้องลืมไปแล้วว่าน้องนอนเต็มอิ่มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วันนี้ขอเมตตาแฟนๆบ้านพี่ยูพี่เจนนี่นะครับเผื่อว่าพรุ่งนี้น้องได้นอนลึกขึ้นนานขึ้นหน่อยนะวันนี้โอ๊ยขอบคุณครับมีคนกดสติ๊กเกอร์ให้นะครับไปเร็วกดจ่ายเงินได้เลย2ขวดเร็วเร็วเร็วนี่ไปเลยกดเลยกดเลยเอาอีกเอาอีกเธอ40,000 บาทไปเร็วกราบเลยกดเธอ2ขวด10 เดือนเธอตัวนี้เธอหาซื้อไม่ได้แล้วไม่ค่อยมีตังค์ไปออกทีวีครับวันนี้ต้องอาศัยนี่ครับช่องผู้มากบารมีนะครับน้องยิวน้องเจนนี่วันนี้เมตตาน้องหน่อยนะกราบเธอกราบเธอทุกคนใครเกิดทันไนทูไม่เด็กแล้ววันนี้เมตตาพี่หน่อยนะขอรักฉันการันตีช่วยเอาใจดวงนี้ไปหน่อยอย่าไปคอยคอยคอยก็ไม่ดีมีฟอร์มแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะอีกเวลาเท่านั้นดีมารักษามารักษาออกจากก็ต้องไม่ได้ ใช่กูลืมเนื้อแล้วกูลืม20 ปีแล้วไปเร็ว2 ขวดจ่ายแค่2 เอา 9เอาเฮ้ยตะกร้ามา2 ขวด299เร็วลูกพ่อแม่จ๋าพ่อแม่โอ้โหเอาบิวกูตึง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 มาจ้าเร็ว2
299เร็ว
ขวด299ช่วยกันหน่อยเร็วใครเข้ามาใครเพิ่งเข้ามาใครลุกขึ้นมาฉี่นะครับหลับไปแล้วลุกขึ้นมาฉี่กดจ่ายเงินได้เลยไม่ต้องกังวลกดปลายทางไปเธอยังมีเวลานะครับวันนี้ช่วยกันหน่อยนะเธอ 2 ขวดนะครับ2
ใช้กับเจนนี่นี่จะเป็นไบโพล่าแล้วเนี่ย โอ้ย
ขวดละครับละกราบแล้วเร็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 วป้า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 เข้าใจเว้ยโว้ยชำระเงินด้วยนะเธอเก็บปลายทางมันก็ได้วันนี้อยู่ในวินาทีประวัติศาสตร์นะครับสัญญาเลยคือบนเจ้าที่ไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าได้ขึ้นไลฟ์เนี่ยจะอยู่ถึงเช้าแล้วเดี๋ยวเนี่ยก็จะไปตักบาตรนะครับให้เจ้าที่ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยนอนพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอเมตตาหน่อยมีหมดไหมลูกเอาให้หมดเลยลูก2 ขวดจากราคา399นะครับวันนี้2 ขวดเหลือ299นะพ่อนะแม่นะ
เอาเลย
ดวงเมตตาหนูหน่อยนะโอ้ยฮะ
โอ้เพลงอีกแล้วเพลงมาอีกแล้วเพลงมาอีกแล้ว
ความรักความเมตตา ผิวพาโกเซรั่ม2 ขวด299จ้ะแม่กดจ่ายเงิน
ได้เลย
ได้เลย
หมดไหม
อย่าดิพี่ถ้าพี่อยู่นะทุกอย่างมันจะจบพี่
กูจะหมดเลยโอเค สรุปยอดมา
เฮ้ย
เขาสรุปแล้วเขาสรุปแล้วทุกคน
โอ้
ผมให้อีก10 วิ10
เทส5 4 3 2 สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กดจ่ายเงินได้เลยครับ2
จ่ายเลยจ่ายเลย
ขวด299แม่ผ่านวันนี้ไปพรุ่งนี้เจอแน่นอน398ครับถ้าถูกกว่านี้มาเหยียบหน้าผมเลยครับวันนี้2 ขวดครับ299กดจ่ายเงินได้เลยกราบเลยนะแม่นะ
ได้เลย ทุกคนนะไม่กดตอนนี้นอนหลับฝันไม่ดีนะต้องกดตอนนี้นะฝันหลับจะได้ฝันดีนะกดนะช่วยพี่เชนนะ
ใช่ วันนี้ขอบคุณเมตตานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะเข้ามาอุดหนุนกลับไปหมื่นเท่าแสนเท่านะชีวิตนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสินนะทิ้งหนี้ไว้ที่ผมเดี๋ยวผมจะใช้หมดภายใน3 ปีนะครับ
สาธุ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครัับขอบคุณ
บ
พี่เชนทำไปทั้งหมดนะคะ
ครับสุดยอด โอ้ย
30,000 ออเดอร์10 ล้านบาทค่ะ
10 ล้านเว้ย10 ล้านเว้ย
ขอบคุณครับ
10 ล้านเว้ย10 ล้าน
โอ้ยยิ้ม
เดี๋ยวจะมาร้องไห้ร้องไห้
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุกๆคนนะค้รับขอบคุณนะครับ
โอ ยสุดยอดพี่เจขอบคุณแม่ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆพ่อๆทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณพี่ๆที่อยู่เชียร์ด้วยนะขอบคุณน้องๆพนักงานด้วยนะครับขอบคุณมากนะ
โอ้ยสุดยอด
ตอนนี้
โอเคกี่บ้านนะลูกนะ
สุดยอดสุดยอด
30,000 บ้าน
30,000 บ้าน30,000 บ้านนะซ้อบอกโรงงานโอนให้เลยนะ พี่ไม่มีตังค์นะ ฝากเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
โอ้ยดีใจด้วย
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ
ดีใจด้วย
ได้ โอ้